สวัสดีครับ เรามาดูผลฟุตบอลลีกเอิงฝรั่งเศสเกมที่ สิบหก ประจำเช้าวันพฤหัสที่ สอง ธันวาคมกันหน่อยดีกว่า เริ่มกันที่อองเช่เปิดบ้านแพ้ให้กับโมนาโก หนึ่งสาม แบรสเฉือนเอาชนะไซเอเตียน หนึ่งศูนย์ เอฟ ซี เมตก็แพ้ให้กับมงปริเย่ หนึ่งสาม สตาร์บุกเปิดบ้านถล่มเอาชนะบอกโดไป ห้าสอง ทัวร์เอาชนะลอริยง สองศูนย์ เกมอองฟุตเสมอกับลอง สองสอง ลียงแพ้ให้กับทางแรงไป หนึ่งสอง น้องแพ้ให้กับมักเซย ศูนย์หนึ่ง ปารีสแซงต์แชร์แมงเสมอกับนีส ศูนย์ศูนย์ แล้วก็แลนแพ้ให้กับลิวไป หนึ่งสอง นั่นก็เลยทำให้ตารางคะแนนในตอนนี้เนี่ยจ่าฝูงยังคงเป็นปารีสฮะที่เก็บไป สี่สิบเอ็ด คะแนน อันดับสองมักเซยมี ยี่สิบเก้า อันดับสามแลนมี ยี่สิบแปด อันดับสี่นีสมี ยี่สิบเจ็ด อันดับห้าลองมี ยี่สิบหก อันดับหกกับเจ็ดเป็นสตาร์บุกแล้วก็โมนาโกมีทีมละ ยี่สิบสาม อันดับแปดถึงอันดับสิบครับมีอองเช่มงปริเย่ลียงมีทีมละ ยี่สิบสอง อันดับสิบเอ็ดแล้วก็สิบสองเป็นแบรสกับลิวมีทีมละ ยี่สิบเอ็ด อันดับสิบสามกับสิบสี่อย่างน้องและก็แรงมีทีมละ สิบเก้า อันดับสิบห้าทรัวมี สิบหก อันดับสิบหกลอริยงมี สิบห้า อันดับสิบเจ็ดเกมมงฟุตมี สิบสี่ อันดับสิบแปดบอกโดมี สิบสาม แล้วก็สองอันดับสุดท้ายครับเม็ดกับไซเอเตียนเก็บไปทีมละ สิบสอง คะแนน มาต่อกันที่ดาวซัลโวล่าสุดก็ยังคงเป็นโจนาธานเดวิดของลิวที่ซัดไป สิบ ประตู และเดี๋ยวส่งท้ายกันที่โปรแกรมนัดต่อไปเกมที่ สิบเจ็ด วันเสาร์ที่ สี่ ธันวาก็จะมีมาร์เซยเปิดบ้านเจอแบรส ลิวเจอกับทัวร์แล้วก็ลองจะพบกับปารีสแซงต์แชร์แมง ตามด้วยวันอาทิตย์ที่ ห้า ธันวาก็จะมีแซงเอเตียนเปิดบ้านเจอกับแลนลอริยงพบน้อง โมนาโกเปิดบ้านเจอเม็ด มงปริเย่จะเจอกับเกมองฟุต แลงเจอกับองเช่ นีสเปิดบ้านเจอสตาร์บุก แล้วก็บอกโดเปิดบ้านพบกับทางลียง